สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ผู้ประกอบการร้านอาหารเกิดไอเดียเปิดร้าน เป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับกรณีที่ทางรัฐบาลได้ออกมาประกาศห้ามไม่ให้มีการนั่งทานอาหารในร้าน รวมถึงสั่งปิดแคมป์คนงานก่อสร้างเป็นระยะเวลากว่า 1 เดือน ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมไปถึงเขตพื้นที่ชายแดนภาคใต้ด้วย งานนี้ก็ทำเอาหลายคนเดือดร้อนหนักเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายที่ขาดรายได้ไปเยอะเลย ล่าสุดได้มีผู้ประกอบการรายหนึ่ง คิดแคมเปญใหม่อย่าง #กูจะเปิดมึงจะทำไม โดยเป็นเหมือนการประกาศหาสมาชิกเพื่อนๆร้านอาหารต่างๆ ที่ต้องการจะเปิดร้านโดยมีการเขียนข้อความว่า #กูจะเปิดมึงจะทำไม ร้านไหนเอาด้วยกรอกฟอร์มค่ะ และลงแคปชั่นว่าร้านไหนอยากร่วมแคมเปญ #กูจะเปิดมึงจะทำไม มาค่ะ จะร้านกาแฟร้านอาหารร้านลาบ ร้านคราฟต์เบียร์ร้านเหล้าลงชื่อกันไว้ก่อนได้เลยค่ะ กิจกรรมระยะแรกแฟลชม็อบดาวกระจาย ช่วงแรกเราจะเป็นเด็กดีกันก่อนค่ะ เราจะชวนคุยเปิดขายอาหารบวกเครื่องดื่มกลับบ้าน และจัดอีเวนต์เปิดเวทีปราศรัยเล่นดนตรี unplugged ในร้าน ให้เข้าฟังร้านละ 20 คน จัดทีละเขต ถ้าดูในฟอร์มจะเห็นว่าเราระบุพื้นที่สอนอไว้ เขตละ 5-10 ร้านในวันเดียวกัน ใครใครไปร้านไหนไป แล้วก็เปลี่ยนไปจัดเขตอื่นต่อ ไอเดียมาจากงานคืนกลางคืน ของศิลปินปชตกับร้านจังเฮาส์มิวสิกบาร์ค่ะ กิจกรรมระยะ 2 open ส่งเสียงขนาดนี้แล้วไม่ฟัง เราก็อย่าฟังมัน เปิดร้านค่ะเปิดให้นั่งขายเหล้าเบียร์เล่นดนตรีสด แบบมีมาตรการรักษาระยะห่างไม่ต้องประชาสัมพันธ์ไม่ต้องเอิกกระเริก แต่เปิดโอกาสให้ลูกค้าประจำและเพื่อนฝูงได้มาสนับสนุนคุณ ถ้ามีการมาจับกลุ่มเราก็รวมพลังด่าและสู้ ถึงตอนนั้นเครือข่ายเราก็จะแข็งแรงแล้ว กิจกรรมระยะ 3 Marketplace บวกม็อบ ถ้าทำขนาดนี้แล้วยังไม่เกิดอะไรลงถนนกันเถอะ ออกร้านขายอาหารบนถนนกันค่ะ เปิดลานเบียร์ตั้งเวทีเล่นดนตรี แล้วก็ปราศัยใหญ่ด่าพวกมัน เชื่อว่าคนเอาแน่ ลูกค้าคุณจะตามมาซื้อ มวลชนจะมากินมา support แน่ๆ เริ่มต้นจากการกรอกแบบฟอร์มค่ะ ย้ำอีกที ข้อมูลนี้จะไม่เปิดเผยที่ไหน เราจะเก็บไว้ติดต่อส่วนตัว และสร้างเครือข่ายแนวร่วมสำหรับการทำงานระยะต่างๆ ตอนนี้เท่าที่ศึกษามาถ้าฝ่าฝืนพรกแล้วโดนจับ อาจจะโดนปรับ 40,000 บาท เจ้าหน้าที่ปรับเองไม่ได้ต้องขึ้นศาลหรือให้ตำรวจช่วยก็จ่ายน้อยกว่า ร้ายแรงสุดคืออาจโดนสั่งปิดได้ อย่างไรก็ตามเรามีทนายคอยช่วย มีทีมเจรจาเจ้าหน้าที่ มีคนรอสนับสนุนร้านที่จะเปิด และมีคนรอร่วมด่ามากมาย เพราะฉะนั้นอย่ากลัวเลย ทั้งหมดนี้เป็นไอเดียเบื้องต้นจากการปรึกษาหลายๆ คนนะคะ ซึ่งเราเข้าใจค่ะว่ามันมีความเสี่ยงหลายอย่าง แต่จุดนี้ถ้าจะสร้างเครือข่ายและเกราะป้องกันช่วยเหลือกัน คุณต้องแสดงความกล้าหาญและประกาศตัวแล้วล่ะ นั่นแหละเริ่มจากการกรอกฟอร์ม หรือไปชวนร้านโปรดของคุณให้มาลงชื่อกัน หลังจากที่เรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยทีเดียว ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ